สวัสดียามเช้านะคะ อ่า อาบน้ำแล้วค่ะ เสียงพ่อใหญ่บ่น่ะ ลูกเราบ่ อ่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทุกคน ซื้อมาเมื่อวานนี้เลยพี่น้อง ใส่ผมก่อนอาบน้ำใหม่ๆเขามาใส่ผมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ คุณนะ เงาเงา ใส่ลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ใส่หลายใส่น้อยบ่เป็นหยัง กรณีสาวเดือนนี่ผมเสียหลายก็ใส่หลายก็แล้วแต่นะจ๊ะเนาะ แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮาเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นน้ำมัน ธรรมชาติ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นดีๆต่อ สุขภาพอยู่แล้วนะ เส้นผมเส้นผมเฮานะคะทุกคน ก่อนจะ แต่งหน้าทาครีมนะคะ แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆจ้ะ ถ้าได้กินข้าวดอกพี่น้องเลย ขมิ้นสั้นกับท่านได้กินข้าวก็ตื่นว่าง่ายๆซะ ตื่นมาก็เป็ดแปดโมงครึ่งนะตอนนี้ก็เก้าโมงอะ ชั่วโมงนึงบ่ทันได้หยัง อาบน้ำเมื่อกี้นี่ อาบน้ำอาบน้ำเมื่อกี้นี่ก็ได้ ทีนี้เขาใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็ นะคะ เรียบร้อยแล้วก็หวีผม ว่าสิปล่อยผมนะคะทุกคน พออาบน้ำมาใหม่ๆท่านได้แห้งเนาะ ผมยังมาแห้ง นะคะ ผมยังไม่แห้งเลย เป็นว่าได้อุ่นข้าวกินข้าวอยู่พี่น้อง แกงขี้เหล็ก เหลือเมื่อวานนี่แหละ อืม เดี๋ยวเราไปจัดการนะคะ ไปเบิ่งหนังไปเบิ่งหนังให้ลูกไป ไม่
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาไม้กวาดไปกวาดหน้าบ้านยัง ไปจัดแล้วเอาไม้กวาดกวาดหน้าบ้านให้เตียนๆเลย อ่าเฮ็ดเวียกซอยกันพี่น้อง บอกลูกสาว ตื่นมาต้องเฮ็ดซอยกันกวาดห้องกวาดห้องนะคะทุกคนนะเอาไม้กวาดไปกวาดให้เรียบร้อยไป เตียนๆเลยแล้วก็เก็บเมี้ยน อืม ทำความสะอาด ทาครีมก่อนนะทุกคน ว่าเพราะว่าตื่นมาบ่ทันได้ เฮ็ดหยังอยู่ฟ้าวพี่น้องเลย ตื่นสายอืม ตื่นสายแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เราบ่ได้ไปไส พักผ่อนให้เพียงพอ นะคะ ครีมบำรุงนี่ก็เป็นครีมเซเว่นนะคะที่สาวเดือนพาซื้อ เซเว่นครีมแตงโมธรรมดานี่แหละ แต่ว่าก็จะมีครีมกันแดด อ่าครีมกันแดด นะคะ เวลาทาครีมเราก็สินวดไปนำค่ะแม่น นวดไปเลยจ้ะ อ่ะ ให้ต่อมน้ำเหลืองมัน ทำงานดีนะคะ เลือดไหลเวียนดี นวดไปนำ นะคะ นวดมองห่างตานี่ สวัสดีจ้าสวัสดีทักทายว่าสั้น สวัสดีพี่มะลิจันทร์นะคะ บัดดีด้วยจ้ะคุณพี่จ้า ขอบคุณหลายๆมาทักทายกัน ขอบคุณหลายๆนะพี่เด้อ ยามมื้อเช้าทักทายสาวเดือน บ่แม่นเช้าละสายละบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำก็แม่น ยังบ่ทันได้กินข้าว ตื่นสายโอ้ยมีแต่แนวแต่ว่าก่อนจะกินข้าวเราก็ต้องอั่น กินขมิ้นชันก่อนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะน้องลาบูบูนะคะสวัสดีสวยมากหน้าขาวจัง อ่าทาครีมอ่าแตงโมทาครีมบำรุง ครีมกันแดด นะคะอ่า อย่าลืมครีมครีมกันแดดด้วยนะคนสวย คนสวยใจดี ทาไปพี่น้อง เน้นครีมบำรุงนะ กับครีมกันแดดเพราะว่าแดดมันแรงนะทุกคน ช่วงนี้นะคะแม่บ้านแม่เรือนของเฮากะ นั่นแหละพี่น้องดูแลสุขภาพกันนะคะผิวหน้านะ เวลามันเป็นฝ้ามามันยาก มันยากนะคะ มันมันมันบ่แม่นว่า สิออกง่ายๆเด้อฝ้าพี่น้อง <laughs> ออกยากแฮง นอกจากเราจะไปซื้อครีม ทาฝ้าโดยตรงนะออกแท้ ออก ออกแน่นอน ครีม แต่ว่าเราสิบำรุงไปก็แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลยนะคะ เราสิบำรุงแบบนี้ก็ได้ คือกัน หลังจากทาครีมบำรุงแล้วก็ ทาแป้งตามลงไปเลย แป้งก็สิเป็นแป้งยี่ห้อนี่แหละเด้อ นี่เซเว่นเฮานี่อ่าสีชมพูนะคะทุกคน อ่าแป้งอัน ในเซเว่นเฮาล่ะอืม ทาคอด้วย นะเอ่อทาครีมเราก็ต้อง ทาคอนำนั่นล่ะอืม ให้มันขาวไปนำกันอืม เวลาอันหน้าขาวแล้วคอผัดคือเอา เอา คอคือเป็นสีคนละอย่างอ่านะ มันก็แตกต่างกัน เราก็ต้องทาลูบลงใส่คอรวยลงไปเลย รวยลงไปนำกับแม่นเออนี่เห็นบ่ มันก็สิกลมกลืนกัน จักหน่อย นะคะ พอเราทาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่อืมง่ายๆนะทุกคน บ่ยากดอก ไปหาซื้อตลับแป้งนี่มาจักหน่อย แม่บ้าน โดนๆแต่งก็บ่เป็นหยังดอกยามเวลาเราไปธุระ อ่า นะคะเออมีสีสันจักหน่อยเพราะว่าหยัง เพราะว่ากรณีพิเศษเฮาหน้าเฮามันเป็นฝ้าไงทุกคนอืมเป็นฝ้าเฮาก็ต้องหาแนวมาปกปิด บางๆเวลาเฮาสิไปธุระ ให้มันมีสีขึ้นมาปกปิดฝ้าเฮาจักหน่อย นะคะอ่า ค่ะหัดทานะคะหัดทา ปกปิดสีนะคะเคยวิ่งไป ได้ที่หนึ่งไหมว่าซั่น เคยวิ่งได้ที่หนึ่งไหมว่าซั่นวิ่งใส่ละจ้ะ
ลูกค้าคะทำไมเอาครีมมาป้ายใส่ฉันแบบนี้ล่ะคะก็หนูบีบออกมาแล้วมันเยอะเกินอะค่ะพี่ทิชชู่ก็ไม่มีทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะลูกค้าแล้วก็
แต่งแบบเบาๆนะแล้วแต่เฮาหรอกว่า สิเอาแบบอ่า หนาจักหน่อยก็แล้วแต่เฮาเพราะว่าเฮาอยู่บ้านเฮาบ่ทันได้ออกไปไส <laughs> เฮาอยู่บ้านเออถ้าเฮาออกไปจากบ้านเฮาก็ส่องเบิ่งกระจกมันหนาแฮงเฮาก็เช็ดออกหั้นนะ <laughs> อ่าบ่ใช่ปัญหานะคะ แต่ว่าเฮาสิเน้นอยู่จักหน่อยเช้าเดือนเพราะว่าเช้าเดือนอยู่ในบ้าน อ่า บ่เป็นหยังนะคะเวลาออกจากบ้านเฮาก็มาเบิ่งส่องเบิ่ง กระจกจักหน่อยนะ ถ้ามันบางหน้าเฮามัน เติมได้นะคะถ้ามัน เป็นจังไดก็ได้เช็ดออกเติมได้เหมือนเดิมทุกประการนะ ไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคนอ่า ทีนี้เราจะมาอีหยังเนาะนี่ ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว เมื่อวานนี่ไปห้างเออบ่แม่นไปเออไปห้าง ไปแวะร้านค้า ซื้อของใช้ นะคะเน็บซะก่อนผมบ่ทันแห้งนะจ๊ะ อันนี้ทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคนอ่าเมื่อวานนี่ไปห้างเออแวะไปซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมานะคะนี่เด้อ อืม เครื่องบินได้ที่สามไหม ยังเนาะเครื่องบิน เด้อพี่น้องไปได้ของเล่นมาใหม่ เขาให้ใส่แบบใดยังบ่รู้เลยเขียนแบบใดเลย ยังบ่รู้เลย เขียนจังใด เขียนคิ้วบ่จ้า เดี๋ยวลองเบิ่งมันสิ มันจะโอเคบ่ เขียนคิ้วบ่จ้า ได้เวลาเขียนคิ้วแล้วแม่บ้าน โอ้ย โอ้บ่คือพี่น้อง ไม่คือ บ่คือโซ่เขียนคิ้วเฮา บ่ถนัดนะมันเป็นจั่งใดบ่มันแข็งเด็กๆจั่งใดบ่นี่ โอ้ย เอาใหม่พี่น้องเอาใหม่บ่คือโซ่เฮาดอกนะ นี่ <laughs> โซ่เฮามัน มั่นใจกว่าเห็นบ่ อ่า นี่เขียนไปก็ออกสีไปนำเลย จักเป็นหยัง ไปซื้อมาก็ซื้อมาก็บ่นั่นแหละ ใช้บ่เป็นอีกละ ใช้บ่เป็นก็จอดไว้ก่อน ไปเฮ็ดแล้วหรือยังหน้าบ้านน่ะนุ้ย ฮะ
ได้แล้ว
กวาดหรือยัง
ปวดแล้วปวดออกไป
อืม เตียนละบ่ลูกเตียนละบ่
อืม
กวาดแล้วก็เช็คด้วยนะ
ทุกอย่างทุกอย่างบนโลกนี้
กวาดแล้วก็เช็คด้วยว่าสะอาดเรียบร้อยไหม เดี๋ยวเบิ่งพร้อมเลย สะอาดหรือเปล่า ถ้าไม่สะอาดก็กวาดอีกให้มันสะอาดไปเลย นะ วันนี้แต่งหน้าทาครีมกันนะคะ ก่อนจะไปเฮ็ดกับข้าวกัน สิไปอ้อมขี้เหล็กไปนึ่งข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียวกินข้าวกัน อ้อมขี้เหล็กยังอยู่จ้า ก่อนสิไปว่ากินนั่น ว่าว่าแล้วก็พาได้กินขมิ้นชันนะ ขมิ้นชันท่านได้กินพี่น้อง กินขมิ้นชันก่อนอาหารสองเม็ด เพื่อสุขภาพลำไส้ ของเรา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาแผลในกระเพาะอาหาร อ่า ช่วยรักษาแผล นะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นแผลในกระเพาะอาหอกอาหารใช่ ขับถ่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ เป็นยาระบายอ่อนๆ สมุนไพรไทยของเรานี่เองนะคะ หาซื้อง่ายตามเซเว่น เป็นกระปุกก็มี เป็นแผงก็มี อ่า คิ้วของเราแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละมื้อก็บ่คือกันแม่นคิ้วนี่แหละพี่น้อง บางทีก็เท่ากัน บางทีไม่เท่ากัน นะคะ เดือนสามออกใหม่สามคำ ได้มายามผู้สาวบ้านผู้ไทย มาคำคุณวันเขา เสร็จหรือยังยังจ้ะยังยัง ยังเลยเห็นไหมเขียนคิ้วยัง ไอ้นี่เลยทุกคน ยังยัง เขียนคิ้วอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่เสร็จ รอก่อนรอก่อนคิ้วเราเป็นอะไรที่แบบว่าบางวันก็เขียนตรงกันบางวันก็เขียนใหญ่เขียนน้อยไม่เท่ากัน มันเป็นแบบนี้แหละคิ้วนะทุกคนเออ ใจเย็นๆจ้ะ แม่บ้าน ของเรา มันจะเขียนยากกับแม่นคิ้วนี่นะเด้อพี่น้องเด้อ ยากจักหน่อยบางมือก็เร็วเด้ แล้วแต่มือ แล้วแต่มือมือใดมันเขียนง่ายก็ง่ายมือใดยากก็ยาก ยากนำคิ้ว <laughs> ยากนำคิ้วอีหลีบ่แม่นเว้าเล่น เรื่องจริง อ่ะพอละมันสิไล่ไปทั่วทีปทั่วแดน มันจะไปทั่วทีปทั่วแดนพอแล้ว นะคะอ่า ส่ำนี้ก็พอละเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงใหม่อ่าสิได้อ่า นั่นแล้วนะอ่าลืมลืม เราจะเขียนขอบอ่า ตานิดนึงนะทุกคนเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันนิดนึงนะ พี่น้องเอาให้ครบวงจร อ่า นี่ลืมลืมลืม ลืม แม่บ้านยุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิม อ่า แต่งตัวน้ำ แม่บ้านก็ได้ แม่บ้านพัฒนา แม่บ้านพัฒนา นะคะ อ่า เติมสีสันสักเล็กสักน้อย อ่ะ โอเคทุกคน เพิ่มสีสันเล็กๆน้อยๆ
แม่บอกว่ายังไงก็ไม่ดีกันดีไม่ดีแล้วมันได้อะไรแม่ไม่ดีก็หามันก็เป็นเหมือนเดิม
สีนี้คือสีที่ชอบมากนะคะ
ไม่ดีอ่ะแม่สงสารนี่บ้างเหรอไม่ได้
ที่มีคุณภาพสูงมาก <laughs> สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ อืม ขอบคุณมากมาย อ่า โอเค นะคะ คุณภาษาอังกฤษ คุณนาบี นามิล่าบอก คุณนาบิล่า คุณแตงกวา คุณแตงกวาฮิ น้องลา น้องลา ลาบู น้องลา บูบู อ่ะ น้องลาบูบู นะคะ ทักทายกัน เข้ามานะคะ ขอบคุณหนึ่งท่าน ขอบคุณหนึ่งท่านนะคะ อ่ะ เรียบร้อยหอยสัง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อย ผมก็เริ่มจะแห้ง เดี๋ยวก็จะมากินนะขมิ้นชันนะคะทุกคน กินขมิ้นชันก่อน ก่อนกินข้าวยามมื้อเช้านะคะ อ่า ผมเฮาก็ม้วนไปเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวค่อยม้วนเนาะพี่น้องให้แห้งก่อนนะจ๊ะเนาะ อืม ให้ผมแห้งก่อน เสยขึ้นตรงกลางพี่น้อง ผมแห้งก่อน ปล่อยผมให้ผมแห้งก่อนจักหน่อย แสงริบหรี่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา เอาทีนี้เฮาก็สิมากินขมิ้นชันก่อน เพื่อสุขภาพ ขมิ้นชัน ยามเช้าก่อนอาหารนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็น่าสิได้อยู่ อืม สองเม็ด ขมิ้นชันสองเม็ดนะคะทุกคน อืม ไปทีนี้ อ่ะ วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปจ้า พี่น้องจ้า นะคะ แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการ นะ ไปหานึ่งข้าวเป่าไฟอุ่นแกงผักขี้เหล็กกินข้าวนะคะ